ได้เลยครับนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 500 คำเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับปืนใหม่ของเวียดนามในปี 2025 พร้อมราคาประมาณรวมชื่อช่อง Auto Update โดยไม่มีหัวข้อหรือข้อความตัวหนา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Update แหล่งข้อมูลข่าวสารอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางการทหารจากทั่วโลก ในตอนนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับปืนใหม่ล่าสุดของประเทศเวียดนามที่เปิดตัวในปี 2025 ซึ่งถูกพัฒนาเพื่อยกระดับศักยภาพของกองทัพในยุคสมัยใหม่ และเป็นหนึ่งในอาวุธที่ได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง ปืนใหม่รุ่นนี้มีชื่อว่า VN 25 Tactical Rifle เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมอเนกประสงค์ที่ออกแบบโดยบริษัททหารของเวียดนาม ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานพัฒนาเทคโนโลยีของกองทัพ จุดเด่นของปืนนี้คือความแม่นยำสูง น้ำหนักเบาและรองรับการใช้งานในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นป่าเขตร้อนหรือพื้นที่เมือง VN 25 ใช้กระสุนขนาด 6.8 มิลลิเมตร ซึ่งถูกออกแบบมาให้มีความเร็วในการเจาะเกราะและทะลุผ่านสิ่งกีดขวางได้ดีกว่ากระสุนขนาด 5.56 มิลลิเมตร แบบดั้งเดิมระบบยิงเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติ รองรับการติดตั้งกล้องเล็งแบบดิจิทัล เลเซอร์และอุปกรณ์เสริมอื่นๆ บนรางมาตรฐาน Picatinny Rail ตัวโครงสร้างของปืนผลิตจากวัสดุโพลิเมอร์ชนิดพิเศษที่มีความแข็งแรงสูงและทนความร้อนได้ดี น้ำหนักของปืนอยู่ที่ประมาณ 3.4 กิโลกรัมเมื่อไม่มีอุปกรณ์เสริม ซึ่งถือว่าเบากว่าส่วนใหญ่ในประเภทเดียวกัน ทำให้ทหารสามารถพกพาและใช้งานได้นานโดยไม่เหนื่อยล้ามากเกินไป ระบบความปลอดภัยของ VN 25 มีทั้งระบบบล็อกกลไกภายในและการป้องกันการลั่นไกโดยไม่ตั้งใจ รวมถึงกลไกป้องกันการติดขัดขณะยิงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในสถานการณ์ที่ต้องการความเชื่อถือสูง ในด้านของราคานั้นทางเวียดนามยังไม่ได้เปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการสำหรับการส่งออก แต่สำหรับการผลิตใช้ภายในประเทศ ราคาต่อหน่วยของ VN 25 Tactical Rifle อยู่ที่ประมาณ 1,500 ดอลลาร์ หรือประมาณ 55,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและคุณภาพ VN 25 ถูกวางเป้าหมายให้เป็นปืนประจำการหลักของหน่วยรบเบื้องหน้าในกองทัพบกเวียดนาม และอาจถูกขยายการใช้งานไปยังหน่วยพิเศษและกองกำลังความมั่นคงภายในประเทศในอนาคต ช่อง Auto Update จะติดตามความเคลื่อนไหวขององค์การพัฒนาอาวุธใหม่ๆจากเวียดนามและประเทศอื่นๆ อย่างใกล้ชิดฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมข่าวสารและวิเคราะห์อาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่าสนใจเพิ่มเติม แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปขอบคุณครับ